สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อเช้าค่ะดิฉันพูดถึงตัวนี้ค่ะ มิราเคิลครีม นะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่ามันกระปุกจิ๋วก็จริงนะ แล้วก็ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะ แต่ว่าสารสกัด เก้า ตัวเนี่ย คือนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ใส่ให้แบบเข้มข้นนะคะ จะเห็นว่ากระปุกมันอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ใช้ประมาณเกือบเดือนนะ แต่เราก็ถือว่ามันคุ้มค่า เพราะว่ามันช่วยมากในเรื่องของผิวที่แบบฟูขึ้นนุ่มขึ้นนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันอะจากเดิมเนี่ยที่เราเคยใช้แค่เซรั่มกันอยู่เมื่อก่อนเนี่ย เฮ้ยเราก็ว่ามันดีแล้ว มันดีแล้ว จริงๆยังไม่คิดจะใช้ด้วยนะ แต่เพียงแต่ว่าคืออย่างเราเนี่ยในมุมฐานะคนขายเนี่ยเราก็มองว่าเฮ้ยส่วนใหญ่แบรนด์เนี้ยเขาจะยิงแอดกัน เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ลูกค้าจะไม่มาถาม เพราะฉะนั้นก็เลยลองใช้ในช่วงแรกนะคะ ลองใช้เพื่อที่จะเตรียมแบบเหมือนเตรียมรับมือ แล้วจะได้ตอบคำถามลูกค้าได้ว่า ใช้แล้วเป็นยังไงดีไหม หรือว่ายังไงดีอะไรเงี้ย ซึ่งหลายๆคนเนี่ยพอบางทีแบบ ใช้เขาเรียกอะไร พอใช้นี้อยู่ใช้นี้อยู่ก็มาใช้ด้วยกันแบบที่เราใช้อะค่ะ เออ แล้วบางคนอาจจะปรับในเรื่องของการใช้ว่าเพราะบางทีแบบ อืม เช้าๆเนี่ยอาจจะไม่ไม่ไม่อยากทาเซรั่มเพราะว่า เอ่อ มันจะต้องนวดต้องอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหม เขาก็จะใช้ตัวนี้ เพราะมันก็จะซึม ตัวนี้มันจะซึมเข้าผิวได้แบบเร็วกว่านะคะ แล้วมันจะรู้สึกแบบหน้าแน่นทันทีเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่ลงรองพื้นต่อตบแป้งต่ออะไรอย่างเงี้ย พูดถึงอะตัวเนี้ยมันจะเร็วกว่าแล้วก็สะดวกกว่ากับเช้าๆเวลาที่เราจะต้องทำงานนะคะ แต่ถ้าอย่างกลางคืนหรือว่าอย่างเรา work from home อยู่แล้ว พี่อีก็แนะนำให้คุณพี่ลีพี่ไลไปเลยค่ะ กับการที่จะใช้มันคู่กันนะคะ เพราะว่ามันใช้คู่กันแล้วพี่อีรู้สึกว่ามันโอเคนะ มันโอเคนะ ยกเว้นแค่แต่บางคนที่คุณรู้สึกว่า อืม มันอาจจะมีการแพ้สารสกัดบางตัวบ้าง อันนี้คุณอาจจะแบบก็ไม่เหมาะกับคนกลุ่มนี้เลยนะคะ แต่ถ้าตัวไหนที่ใช้ได้ก็อยากจะแนะนำ เพราะว่าราคาเขาน่ารักอะคุณ ชิ้นละ สองร้อยห้าสิบ บาท เอ้ย สองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ใช้กันแบบ คือใช้กันเป็นเดือน ถ้าไม่ได้ใช้แบบแนวเรานะคะ คือเรานี่คือโบกเช้าโบกเย็นแล้วแถมแบบมีทำคลิปทำอะไรอีก คือเราใช้อยู่แบบนี้เราก็ใช้อยู่ประมาณ อ่า สองเดือน สาม สามเซต อืม อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ซื้อคู่อย่างเงี้ย ก็ถูกลง มันก็จะเหลือ ห้าร้อย บาท ก็ save save ไปอีกนะคะ แล้วคือซื้อ สาม ชิ้น ห้า ชิ้นโปรร่วมกัน คือมันสามารถใช้ด้วยกันได้นะคะ แล้วมันก็ยิ่งคุ้มถ้าวันนี้เราใช้ทั้งสบู่เอย กันแดดเอยของเขาครบทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ คือดูแลแบบจบปิ้งกิ้งกล่องแก้วเลยนะคะ